สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee ค่ะ วันนี้นะคะ นุชจะพาทุกคนมาทำยำวุ้นเส้นค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เราไปซื้อยำนะคะ เราก็จะเห็นเห็ดหูหนูขาวใช่ไหมล่ะคะ เป็นส่วนผสม เป็นส่วนประกอบ ซึ่งรสชาติมันก็อร่อยนะคะ นุชเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชอบมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
เห็นไหมแม่ก็ต้องไปตัดออก
วันนี้นะคะ นุชก็เลยนำมายำเอาดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนหัวหอมนะคะ นุชก็จะเลือกเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ จะได้หวานฉ่ำ ใส่ไส้กรอกไม้ละสิบบาทก็พอค่ะ วันนี้นุชจะเน้นเป็นเห็ดหูหนูและวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เป็นไก่ยอค่ะ อันนี้ก็ไม้ละสิบบาทเหมือนกันนะคะ ทุกไม้สิบบาทหมดเลยค่ะ ลูกชิ้นปูอัด และลูกชิ้นปลาค่ะ นี่หัวหอมหวานๆ แล้วก็แครอทค่ะ ขาดไม่ได้เลยในเมนูยำก็คือขึ้นช่ายนะคะ เลือกเอาต้นอ่อนๆ ใบอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใบแก่มากเขาก็จะเวลากินแล้วเขาก็จะขมเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะวัตถุดิบ วิธีทำเห็ดหูหนูขาวนะคะ นุชจะตัดเอาตีนเห็ดออกก่อนนะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนุชก็จะนำมาฉีก ฉีกให้พอดีคำนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม พอได้แล้วก็ตักพักไว้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนุชก็จะต้มวุ้นเส้นให้สุกต่อนะคะ เกือบลืมไปนะคะ นุชเกือบลืมมะเขือเทศค่ะ
ตอนแพงกิโลละเจ็ดสิบห้าบาท ตอนถูกกิโลละสิบบาท
ก็ซื้อไปทำน้ำมันนั่นเอง
มะเขือเทศอันนี้มันเก็บไว้นานไม่ได้เห็นไหมมันเน่า ทำอะไรไม่ได้ด้วยนอกจากส้มตำกับยำ ต้องรีบกิน
ผักพร้อมแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำยำค่ะ นุชจะใส่พริกแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ากินยำนี่ถ้าทำเผ็ดมากๆนี่กิน กินเยอะไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไก่ หรือว่าใครมีน้ำจิ้มหมูกระทะจะสุดยอดมากเลยล่ะค่ะ และอันนี้คือผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่นุชใส่เนาะ เพิ่มความนัว แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ เพิ่มความหวาน ก่อนหน้านั้นนุชใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนนิดหน่อยค่ะ นุชจะใส่หัวกระเทียมดองลงไปด้วย นุชว่ามันอร่อยดีนะคะ หวานๆนัวๆ เปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ใส่มะนาวไปสองลูกเลยค่ะ ชิมรสชาติ ต้องเติมน้ำปลาไปอีกหน่อยค่ะ ให้รสชาติเขาออกเปรี้ยวหวานนะคะ ออกเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ อย่าเค็มเยอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักของเราลงไปยำเลยค่ะหลายคนนะคะก็คงยังจะไม่รู้ถึงสรรพคุณของเห็ดหูหนูขาวนะคะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงเลือด บำรุงปอด บำรุงไต บำรุงหัวใจ ทำให้นอนหลับสบายค่ะ อืม บำรุงผิวด้วยนะคะ ชะลอริ้วรอย เอ่อ นอกจากนั้นนะคะ เราทานแล้วทำให้เราอิ่มเร็วค่ะ สำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ เสริมภูมิคุ้มกัน แก้ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำของนุชในวันนี้ หอมไหมคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองชิมด้วยจังเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเรากินได้เยอะ เพราะว่าเราทำไม่เผ็ดมากนะคะ ทำไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ร้อนท้องด้วยค่ะ ลืมไปนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปมีถั่วลิสงด้วยค่ะทุกคน อืม หอมมาก ทำแบบนี้แล้วเรากินได้เยอะนะคะ แถมไม่อ้วนด้วยค่ะเมนูนี้นะคะ อร่อยค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นุชไปต่อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ